สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกม
สวัสดีค่ะทุกคน
Identity V
Identity V
ไปกัน
ไปกันเลยค่ะ วันนี้มาเป็นฝาแฝดเนาะตัวละคร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานะแฟมิลี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวหนูใช้ตัวนี้ดีกว่าค่ะ นี่
มีด้วยเหรอ โดยอย่าเพิ่งโชว์สิ
โชว์ไปก่อน ตรงนี้หนูมีแบบมีช่างแต่งทรง
หนึ่งสองสามกดพร้อมกันนะจริง
ชวิงมาค่ะ
นี่ค่ะฝาแฝดนักจิตวิทยาเรียกสองชื่อได้นะ
อันนี้ เดี๋ยวหนูเอาอันนี้
เอา perk ให้หนูด้วย นี่นะก็เป็นฝาแฝดนะคะ ตัวละครชื่อว่านักจิตวิทยาเรียกสองชื่อได้
นักกีตวิทยา
ใช่นักจิตวิทยานะคะ
แต่เรียกสั้นๆเขาชอบเรียกว่านักจับแมลง
ใช่ค่ะนักจับแมลง
เรียกแมลงนะคะตัวนี้เป็นสายจูง
แมลง สายจูนะคะ
แต่เราไม่ได้จูค่ะเราปั่นค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเคยเป็นไหม เอาตัวจูมาแต่ไม่ได้จูเอามา
ปั่น
ได้มาปั่น เอาตัวปั่นมาได้ จู
จูค่ะ
ตัวปั่นมาคือสมมติ หนูเอาหญิงตาบอดมาใช่ไหมตัวปั่นใช่ไหมตัวปั่นของตี้แต่โดนไล่ก่อนคนแรกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก่อนคนแรก
แล้วพอเล่นแบบตัวน้ำหอมอย่างนี้เล่นน้ำหอมอะไรอย่างนี้ หรือเล่นคุณหรือเล่นคุณหมออะไรอย่างนี้หมอมันก็เป็นตัวจุกเนาะ
ใช่ ก็ใช่เหรอ
จูกดีเลย
เกิดตรงคนละที่เหรอ
แต่ได้ปั่นเนี่ย สมมุติเล่นน้ำหอมได้ปั่น
เย่ได้ โรงพยาบาลค่ะ
เล่นตาบอดโดนไล่
ได้โรงพยาบาลบ้านสีของเรา บ้านของเรานั่นเองโอเค
เล่นแบบโรงพยาบาลทุกคน เพื่อนเรามีนักเต้นนะคะแล้วก็นักบวชหญิงหนูปั่นอยู่ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวไปหา ข้อความตรงนี้ใช่ไหม
นั่น อเดเอาทูแจ็คเดอะริปเปอร์
แจ็คเดอะริปเปอร์
วางแมลงก่อนจ้า อย่าตีแมลงเราเก็บก่อน
ข้างล่างใช่ไหม
ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน
เคพวกเราที่ฉัน
สายหมอกในมือแจ็คตีไปโดนตีก็ตีไม่
อาตีก็ตีไม่โดน
พักไปก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะฉีกมาจุกนี้
พักกัน เต้นท่าย้อย เต้นท่าทำหน้า
น้องแคนนอนจะมาแจกเธอเลยฆาตกรทำไม ทุกคนน้องแคนนอนอยู่
ไม่อยู่ลุกเองค่ะ
เอ้า
ลุกเองก็ลุกมาเลย
แล้วเขาไม่จับอ่ะ โอ้ยขอบคุณ
กริ๊กกริ๊ก
แชง
อ้าวทำไมอ่ะ
ปวดตัววับไกลค่ะเดี๋ยวหนูไปฮิวให้น้องแคนนอน
เข้ามาแล้วค่ะไม่ทันค่ะไม่ทันค่ะไม่ทัน โอ้โหโหโห
มันไปแล้ว โอ้โหอยู่กันครบเลยตรงนี้เดี๋ยวหนูไปช่วยเองไม้แรกหนูเป็นคนช่วยค่ะ โอ้โหแล้วมาร์กนักเต้นไว้อย่างนี้ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนเราจะไปช่วยเอง โอเคค่ะทุกคนเอ้าเขาไม่เฝ้าเหรอแต่หนูไม่อยากเสียท้ายฟรี
ทุกคน ไม่นะทุกคน
โอเคทุกคน หนูไปช่วยมาเรียบร้อยนั่นไง เมื่อกี้เพื่อนช่วยนะคะเพื่อนไม่มีไทยอ่ะเพื่อนน่าจะปล่อยให้หนูช่วยนะ
เอาเหรอ ทำไมถึงไม่ใช้
เดี๋ยวหนูช่วยเองทุกคน
เพื่อนมาใช้
แจ็คมาตีหน่อยสิคะแจ็คพี่แจ็ค พี่แจ็ค
แจ็คไม่มาตีค่ะ
พี่แจ็คเอาจริงอะพี่แจ็คหนูขอโทษพี่แจ็คหนูผิดไปแล้วน้องแค่นั้นดิ้น เดี๋ยวตีก็ตีไม่โดนดิ้นหลุดสักที ดิ้นไม่หลุด
นิดเดียว นี่
ตีมาสิโอ้โหสายหมอกของแจ็คตีมาไม่โดนนะคะจังหวะนี้ตีนักบวชงั้นก็ ช่วยไปเลยละกันไปได้น้องแคนนอน วิ่งแบบจูนวิ่ง อุ้ยน้องแคนนอนรอดยังไงน่ะน้องแคนนอนไปเลย หนูเอาแมลงมาให้
เพีย ไปดีไปดีไปดี
เก็บแมลงก่อนเลยละกัน จังหวะนี้ตีมาไม่โดนนะคะ น้องแคนนอนทำอะไร เขากลับมาแล้ว
อ่ะ
น้องแคนนอนลาก่อน นักบวชมาแล้วนี่
หนูเต้นก่อน
แล้วน้องแคนนอนก็ได้จากเราไป
อ๋อ
ค่ะ
ขอโทษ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 
เครื่องไม่กระเตื้องเลยดู ปั่นก่อนค่ะวินักบวชจะเรียกเราไปเรียกคนอื่น ไปเรียกจินโนะนู่นไปเรียกนักเต้นนู่น
มาดูกันก่อน
อ๋อนักเต้นโดนไล่เหรอ
เต้นโดนไล่ค่ะ
ถึงแม้หนูจะรับประตูไปก็ใกล้ๆนะอ้าวนักเต้น จินโนะ เราไม่มีไทยอ่ะนักบวชมีไทยไหมเนี่ย เดี๋ยวเราช่วยเองก็ได้เอ้า หนูลืมดู ปั่นไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเอง
ปั่นไปเพื่อน รอทุกคน
โอ้โหมาแล้วจังหวะนี้แจ็คเจ๊เร็วรีบไป
เดี๋ยวออก ไป จากพี่โนในคฤหาสน์นะคะ
เอามาดี มาจ้ามาจ้า
เดี๋ยวค่อยไป จากกับพี่โนในคฤหาสน์เดี๋ยวไปเจอกับพี่โนในคฤหาสน์
เพื่อน ช่วย โอเคไม่โดน
ระวังหมอก
เพื่อนช่วยสิ
หมอกระวังหมอกระวังหมอกระวังหมอก
เพื่อนใจเย็นจัง ไปแล้วเพื่อนไป
มันแจกตัวอะไรมั่งอ่ะ
จินโน่ อย่ากลับไป
อุ้ยนี่ไง นี่ไง
โอเค
นักช่างแต่งศพของเราแล้วก็ถ้ามีช่างแต่งศพก็เป็นจักเกิด
หมอกมาแล้วค่ะจังหวะนี้หมอกซ้ายมือของแจ็ค
แต่หนูไม่ใช้นะคะหนูจะใช้เป็น
อย่าไปเล่นนักบวชเพื่อนเรามาไล่เรานี่ดิแน่จริงก็มาไล่เราสิ
แทน
กดอีโมใส่เนี่ย
ถาวร
มาไล่จริง มาสิจ้า
ถาวรนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวเก็บแมลงก่อนเดี๋ยวมันตีแมลงเราค่ะ แมลงเราต้องเก็บอย่างประหยัด เราต้องใช้อย่างประหยัดอ้าว โดนได้ไงอะ
นี่ค่ะ
เมื่อกี้หนูงง
ปิ้ว
อย่าตามเราไปเล่นคนอื่นเราให้เพื่อนแล้ว เราให้เพื่อนแล้วโอ้โหใส่หมอกของแจ็คจังหวะนี้ มาดีไม่เป็นไรค่ะตรงนี้มีกล่อง สายหมอกของแจ็คได้หายไปแล้ว
ระวังพี่เพ
ตอนนี้จูได้ยาวๆพักไม้ไปก่อน
ระวังพี่เนาะ
เขากลัวสตันไม้จริงๆนั้นเนี่ยเขาแบบตีดักไม้ตลอดเลย
เดี๋ยวหนูจะไปเปลี่ยน
หนูพยายามแบบสตันอะ
ตัวรอนะคะในคฤหาสน์
ตั้งใจโทรหาเพื่อน ใส่หมอกใส่หมอกใส่หมอก
ใส่หมอกใส่หมอกใส่หมอกเอาดิ
พี่หมอก
ใส่หมอก ใส่หมอก
จิวได้เยอะๆเพื่อนตามฉันมาเราตามไม่ได้เราโดนไล่ เข้าประตูวับใกล้ประตูวับประตูวับ
ระวัง
ผู้ร้ายอยู่ใกล้ฉัน
ตัวหาย
เอาเหือไม่ได้อะเขาบิงเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะได้ยินเสียงบิงปะ ปิ้ง โอ้ทุกคนไม่รอดอะถ้าเขาไม่บิงนะหนูได้ยาวๆอย่าช่วยฉันเพื่อน ไปฮิวกันแล้วมาช่วยเราได้ไหม
พูดระวังพี่เป็นน้อง
นักบวชมาปั่นอะไรตรงนี้
รุดจั่วอ่ะไม่หลุด ไม่หลุด
โอ้โหแล้วอยู่กันไกลมากเลยเพื่อน ไม่รอด
นี่นะ
อย่าช่วยเราเพื่อน
อย่าช่วย
คือเพื่อนเจ็บอะเพื่อนช่วยยาก ฮิว ฮิว
คือแบบเจ็บกันทุกคน
จินโน่ จินโน่มาช่วยเหรอจินโน่รอดเหรอจินโน่
จริงรอด
รอดช่วย ช่วยสิ
รอด
จินโน่
ชิโนะเธอไม่ช่วย
นักบวชประตูวับ เราก็โดนอยู่ดีอะ ลุกเองเลย สวยสวยสวย ไปแล้วนักบวชนู่นไปแล้วนักบวช ขอโทษ
ตายชัวร์ค่ะ
ปิดตัวหมดเลยอะ เพื่อนหนีไปหมดเลย
เฟสสองนะพี่นกเฟสสอง
ไม่เมื่อกี้ทันเฟดป่ะทุกคนหนูไม่ได้ดูอะ
ไม่ได้ทันค่ะ
ไม่ทัน
ทันเหรอ
ไปตั้งใจโทรศัพท์ ถอดไปเลย เขาแจ็คเฝ้าจริงๆอะ แจ็คไม่ยอม แต่เพื่อนไม่ช่วยหรอก เพื่อนทิ้ง
ไปค่ะ
ไปค่ะ
มาเลย
เพื่อนมันไปแล้ว
ตายไงวะ
เฮีย ตอนแรกก็เพื่อน
นี่
พระ แต่ดูอีกทีแล้ว โอเคเดี๋ยวเราดูเพื่อนดีกว่าเพื่อนกินโน้นนั่นไงเดินไปแล้ว
พี่น้องออกมาออกมาออกมา
เขาตีเงาค่ะแต่จากนี้แจ็คก็ไกลอยู่นะ เพื่อนอยู่ตรงซากปรักหักพัง เขาตีประตูวาไกลแล้ว
นักจิตวิทยา
ไปค่ะ
นักข้างนอกนะ
เพื่อนแต่ต้องรอเพื่อน ไปห้องอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวหนูจะไม่เป็นนักจิตวิทยาแล้วนะคะ จะเป็น ตัว
มีตัวอะไรอีกนักบินกองทัพไหม
เอาเหรอ นักวิ่งก่อนทัด ก็ได้
เป็นสายจุกแล้วก็นั่งนาน
ใช่ค่ะ ไม่หนูไม่จูค่ะหนูไม่จู
ใช่ค่ะหนูเอา perk เดิมไปนะ
หนูจะปั่น
ปั่น ทุกคนเวลาหนูเอาตัวจุกมาหนูได้ปั่นอะเวลาหนูเอาตัวปั่นมาทำไมหนูได้จุกอะ เนี่ย
skill ระดับ S นั่นเอง
อยู่ในแมปโบสสีชาติค่ะ
บทสีชาติ
โบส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 ตรงนี้มีเครื่องปั่นไหมตรงนี้ไม่มีงั้นก็ไปปั่นข้างหน้าเลยละกัน
ไม่ชอบบอด วางเงินสดไปแป๊บ
วางวางวาง เขาไล่ใครวะฆาตกรอุ้ยเป็นน้องเกดด้วย
กระตักแห้ง
หนูไม่ชอบน้องเกด
ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ
น้องเกดน้องเกด โดนออกน้ำทุกทีเลยอ่ะ อีน้องเอ้าเพื่อนหนีทำไม
นี่ค่ะ
เออฆาตกร ใช้น้ำยาผสม แต่งหน้าตัวตายตัวแทนแล้วอ๋อมันไล่คุณหมออยู่ค่ะทุกคน
อ้าวแล้วหมออยู่นะคะ
เห็นขีดน้ำขึ้นอยู่
อ๋อก็สรุปว่าเป็นเกตเนาะ
ปั่นไปตั้งใจ ตอนนี้หนูมีรองศพแล้ว
อุ้ยเกต เกตอยู่ เกตมันอยู่
ตอนนี้หนูมีรองศพแล้วนะคะเพราะว่าน้องแคนนอนตั้งให้
หลบเนียน
คุณน้องแคนนอน
หลบเนียนนะคะหลบเนียน วิธีหลบเนียน
สรุปมันไล่ใครเนี่ย
นั้นนักขุดสมบัติ ช่วยฉัน
อะไรเนี่ย
ถ้าฮาโลวีน อ่ะปีนแหละ
ใช่อีน้องเกรซ
โหจะอีน้องเกดเหรอ
ใช้น้ำยาผสม
สู้ซี่สู้ๆค่ะ
วู้ฮู้เย้
สู้ๆค่ะจุ๊กให้มันนะ ขอให้เป็นสุขเป็นเกิด
หนูไม่อยากจุกหนูอยากปั่นพี่เกด
ไม่ต้อง
ขอปั่นได้ไหม
ปั่นค่ะไม่ต้องปั่น
พี่เกด พี่เกดเอาจริงอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไป
ออกน้ำเหรอพี่เกดชอบออกน้ำเหรอคะ
สู้ๆสู้ๆ
ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันปั่นปั่น
โอเคค่ะ
เครื่องไม่ไปไหนเลย
ไม่เป็นไร จุกไปจุก
ตีก็ตีไม่เดินไอ้ถือก็ไม่ตั้งใจตี เจ๊มีแต่แมงมาเอ้ยคนละเครื่อง ตอนนี้มีไม้ให้เล่นหนึ่งแผ่นค่ะ
ทุกคน
วนไปค่ะวนไปค่ะ ขอพักก่อนนะขอพักก่อนนะทุกคนพักก่อนพักก่อนทุกคนพับพับพับ ออกน้ำอีกแล้วมันชอบออกน้ำอะไรกันนั่งหนา
โอ้ยระวังพี่ปิโน
เก็บแมลงก่อนแล้วก็ค่อยมาตั้งแบบสวย ยังไม่โดนสักแผลเลยค่ะตอนนี้
เห็นกันจุกอยู่ตรงนู้นน่ะ อุ้ย
พักก่อน
โรงหนังเดี๋ยวไปซื้อป๊อปคอร์นมา
โอ้โห อะไรเนี่ย ชอบออกน้ำจริงๆไปละ
เสร็จแล้วค่ะ
เขาตีแมลงเนอะ
เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งนะ
อ้าว มาดิ
ระวังพี่ปิโน
ออกน้ำหมูชอบออกน้ำหมูครับ พี่เกรซชอบออกน้ำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนู
พักไม้สตันไปหนึ่งทีค่ะตรงนี้แล้วก็ใช้แมลงหนีเกรซเอ็น แล้วก็วางแมลงไว้ตรงนี้แล้วก็
ตรงนี้แล้วกันนะ
เก็บแมลงมาค่ะ เดี๋ยวย่อเก็บรอยเท้าก่อน ระวังระวังพักไม้ไปหนึ่งทีช่วยด้วย
ไม่ด้วย
เย็นเฮล
ไม่
เฮล
ไม่ต้อง อ้าวสวย
เขาหาหนูไม่เจอเขาหาหนูไม่เจอน้องแคนนอนหนูอยู่นี่มาช่วยหน่อย
ท่ออยู่ตรงหนูนะคะ
แคนนอน
มา
Thank you
หนูหิวช้าไปหน่อยอ่ะ
โอเคเครื่องเสร็จไปแล้ว3เครื่องค่ะเหลืออีก2สวย
ใช่ค่ะ
เราจุกหน้าอยู่ ไหม
ลูกงานอยู่นะคะ
อ้าวฮิวฮิว โอเคค่ะเราก็ฮิวกันเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้แมลงเราเหลืออีก ไม่ลดถึงครึ่งแล้ว เหลืออีกเยอะเลย
เอ้ยเผลอทับไม้นะคะ
น้องเคนอนจะพับไม้ให้ฆาตกรรู้ทำไมเดี๋ยวฆาตกรก็มาหรอก
ไม่รู้ค่ะ
แหมตั้งใจถอดรหัสเร็วๆ
ถอดรหัสพี่พี่น้องอยู่ไหนอ๋อ ระวังพี่พี่น้อง เดี๋ยวจะโดนไล่
ปัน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  อ้าวเขาไปเล่นนักสำรวจแล้วเป็นนักสำรวจธรรมดา
นี่ค่ะ
นี่คิดพูดนักสำรวจแร่จัง
ใช่
เพื่อนสู้ๆจูให้ได้นานๆนะ
ใช่ปะไปช่วยปะ หนูปั่นเองค่ะเครื่องนี้ไปเลยไปเลยที่เหลือปล่อยให้หนูปั่นไปเลยค่ะ ไปวิ่งไป
เดี๋ยวเราไปช่วยเอง
วิ่งไปเลยค่ะ
รู้แต่ไกลอ่ะทุกคนอ้าวเพื่อนคุณหมอสวยรู้งาน แต่เขาไม่มีไทยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมอไม่มีไทย
คุณหมอไม่มีไทยนะ
เพราะว่าไม่มีใครแล้วที่มีไทยน้องแคนน่าต้องมีไทยนะน้องแคนน่ามาปั่นในนี้มาปั่นในนี้ได้ครึ่งครึ่งแล้ว
โอเคค่ะ ไปพี่เรา
น้องเกรซ น้องเกรซตามหนูมา หนูช่วยไหม
ไป
คุณหมอช่วยเลยสวย แต่น้องคุณหมอ ไม่ต้องช่วยก็ได้น้องคุณหมอมีไทยรีบปั่นรีบปั่น
โอเคค่ะ
รีบปั่นรีบปั่น
รีบปั่นอยู่
สวยเพื่อนจุกไปปั่นอยู่ปั่นอยู่
หนูกลัว
โอเคเครื่องฐาน 99ไปก่อนน้องแค่นั้นไปบอกให้เพื่อน99 99ออก พอแล้ว ต่อเอ้า เขาไปไล่นักสำรวจ
หนูเตรียมจิต
สวยนักสำรวจจุกไปนักสำรวจ เดี๋ยวหนูจุดเอง โอเค
นะคะ
น้องแค่นั้นไปบอกให้เพื่อน ออกน้ำเหรอออกน้ำตรงนี้ไม่ถึงนะจ๊ะ ไม่ เพื่อนตายสักทีเถอะเราอยากจุดจะตายไปแล้วเนี่ยน้องแค่นั้นไปรอเปิดประตู โอ้โหเพื่อนจุ
โอ้ย
อ้าว
นั่นจุดเลย
จุดเลยละกัน ว้ายตาแดง
ไม้ตาแดง
ตาแดงก็ไปเรียกคนเดิมซะนะน้องเคเรส
โอ้ยเสียดายเพื่อนเราอ่ะ
สวยแล้ว รู้แน่นอนน้องแค่นั้นไปเปิดประตูเปิดตะปู เปิดประตูหนูกำลังหนีเพราะว่าเขาต้องมาไล่หนูแน่นอนถูกไหม
โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนอยู่เพื่อนเปิดประตูอยู่ยอมตายเลยพี่โนยอมตายก็ได้ทำอะไรก็ได้
โอเค หนูไม่อยู่ โอเคค่ะรอดสามทุกคนเย้
โอเครอบสาม
แล้วก็วางแมลงไว้ตรงนี้ค่ะ
วางลงศพให้
อย่าเพิ่งไปน้องแคนนอน
นักขุดสมบัตินะคนนี้ ตายไปก่อนแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
มาแล้วน้องเกรด
พี่โน ขอเป็นสุขเป็นเกิดเถอะ
ดูสิ
พี่โนล่อไป
พี่ตาแดงปะเนี่ย
ล่อไป
ตาไม่แดงเหรอ เฮ้ยตาไม่แดงงั้นก็เล่นไปสิ ฮิตาไม่แดงค่ะทุกคนรอด
พี่โนจุกเข้าไปนะ
เมื่อกี้หนูนึกว่าตาแดงเพราะว่าหนูไม่ได้ดูเลย มาให้เขาตีหนู
จุกลงไปนะคะ
ตีก็ตีไม่เดินน้องแคนนอน เข้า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 น้องแคนนอนทำไมไม่เข้า น้องแคนนอนเดี๋ยวหนูช่วย
อุ้ย
เดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วย
โอเคค่ะ
น้องแคนนอนทำไมไม่ออกกับเมื่อกี้
ออกไม่ทันค่ะ
เดี๋ยวใช่ไหมฉันจะช่วยคุณ อย่าตีแมลงเราเก็บแมลงนะ แล้วทำไมไม่จับนั่งเก้าอี้ตรงเนี้ยโอ้โหจับไปนั่งตรงโน้นตาย
อุ้ยนิดนึงเหงื่อจะลุกไปแล้วค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ตาแดงหนูช่วยได้ง่ายๆเพราะว่าหนูมีโลงศพด้วยสวยพี่สวย สวยค่ะ พี่เกรซแล้วหนูยังเหลือท้ายเลยหนูยังไม่ได้ใช้ท้ายเลยเนี่ย ตีมา น้องแคนนอนไปเลย
นี่ค่ะ
ออกประตูไปเลยน้องแคนนอนจะมาวางโลงศพทำไม ไปออกไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวใช้หมด
โอเคค่ะ
ไปเลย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  คุณไปก่อนเลยคุณหมอคุณหมอไปเลย หนูขออยู่เล่นกับพี่เกรซก่อนนะ
แล้วลงศพพี่โนก็จะหายนะคะ
ไปก็ไป โอเคไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ตาแดงเขาตาไม่แดง
แต่ลงศพพี่โนล่ะ
เอาไว้อยู่
อุตส่าห์วางได้สองอันเลยนะ หนูวางได้สองอันเลยนะ
มานี่แล้วมานี่
โอ้
กวักมือเรียกแล้วเนี่ยอุ้ยมาจริง มาค่ะ นี่ ตีไม้ให้เล่นอยู่
พี่โน
อะไรเนี่ยตีอะไร
ทุกคน
ยังไงเดี๋ยวก็รอดเดี๋ยวทุกคนรอดสามค่ะทุกคน ทางนี้ก็รอดสามอะเจ๊
เดี๋ยวนะ
ตี เจ๊ เขารู้ว่าจะเพล
อ๋อเกี่ยวกับนักจับแมลงนะคะขอบคุณค่ะจีเอ็ม
พักไปเลยละกัน อุ้ยโดนแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขอให้เป็นเกิดเป็นสุขเถอะ
อุ้ยตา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 ย
พี่โนรอดไหมเนี่ย สู้สู้ พี่โนออกแล้วจุกเราออกจุกเราออก จุกออกออกเลยค่ะออกเลยเดี๋ยวตาย ออก เดี๋ยวนี้
อุ้ยรอด เดี๋ยวหนูสปินไม้ดีกว่าเนาะแล้วก็ออกไปเลยค่ะ
พี่โน ใช่ค่ะ
หนูยังเหลือแมลงอยู่ อุ้ยโดน
โถพี่โน
เมื่อกี้โดนได้ไงอ่ะไม่น่าดูนะ
หนูบอกแล้วให้ออกมา
แต่ไม่เป็นไรค่ะเสมอเนาะ
ก็เสมอนะคะ
โอ้หนูประมาทขอโทษ
เปลี่ยนเป็นตัวละคร
ไป โทษ
อ่ะไปตัวละครนี้ค่ะ
<laughs> เอ็มมา
เอมม่าค่ะ
เออ
ขึ้นฟ้าค่ะ
ฉันจะเพื่อเธอ
ก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นกับหนูคอมเมนต์ด้วยดีไว้นะคะบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ